ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงคะวันนี้มาถึงแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆฮะ
อืม
ตอนแรกที่คิดว่าแน่แล้ว
ที่เนี่ยแน่เลย
ที่คิดว่าพรุ่งนี้ก็โชว์ได้แล้ว พอถึงวันจริง ตื่นเต้นมากฮะ ตอนซ้อมนี่ขาสั่นเลย
ตื่นเต้นเหมือนพี่ก้าวเลยค่ะ
ครับ
พี่ก้าวขาสั่น หนูฟันสั่น
หนาวเหรอ
หนาว เพราะว่าแบบร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ที่ผ่านมาเราไปซ้อมกันขนาดไหนยังไงบ้างคะเตรียมตัว
แล้ว ก็เข้าช่องไปฝึกร้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ให้ให้ครูข้างนอกช่วยสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น
มี skill อะไรที่แบบจะได้โชว์ได้เห็นเป็นพิเศษ
ของผมก็จะเป็น skill โยกเบาๆ skill แรปแล้วก็
อืม
skill การ ad-lib อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ
นี
อ
ใช่
่ทีทีแล้วคะ
skill skill เพิ่มของหนูเหรอคะก็ หนูว่าทุกคนน่าจะแบบ แปลกแปลกเขาเรียกแปลกตาแปลกใจแปลกหูกับเสียงที่หนูร้องมากขึ้น เพราะว่าหนูไม่ค่อยร้องเพลงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบร้องน้อยมาก แล้วก็มันก็ต้องมีการพัฒนาน้ำเนื้อเสียงบ้างแหละ
แต่พัฒนาขึ้นจริงๆฮะร้องดีขึ้นทุกครั้ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่กี่เพลงคะกี่เพลงที่เตรียมกันมาทั้งเพลงคู่เพลงเดี่ยว
รวมกันทั้งสองคนห้าเพลงค่ะคิดว่า
ครับ
เลือกกันยังไงเลือกกันยังไงว่าเพลงคู่ต้องเป็นแบบแนวไหนยังไงต้อง
ห้าเพลง
พี่ก้าวยอมให้น้องเลือก
หวานหรือว่าอะไรยังไง
ก็ตอนแรกก็มีทักท้วงบ้างตอนน้องแบบว่าจะเอาเพลงคู่เพลงอะไรนี่นี่ส่งมาให้ นี่เขาถามเลยว่าแบบว่า พี่ก้าวจะเอาจะร้องเพลงไหน แต่ส่งมาให้เรียบร้อยนะ จะร้องนึกว่าจะแบบว่าให้เราแบบไปหามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปหาเอาเอง
เงี้ย สรุปเราไม่มีสิทธิ์เลือก
ใช่ มีครับมีก็ช่วยกันเลือกฮะ
เออ
ก็ไปเปิดฟังแล้วก็พอดูดูจากคีย์ก็ <laughs> ดูจากคีย์ว่าเอ้ยเราจะไปกันได้อะไรเงี้ยก็เลือกจากตรงนี้ด้วย
แต่เสียงส่วนใหญ่ก็คือเป็นของฝั่งน้อง
ไม่ก็ด้วยกัน
ใช่
<laughs> ก็ด้วยกันค่ะ ก็คือส่งโพยส่งโพยเข้าไปว่าแบบอืมชอบวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่คิดว่าน่าจะลองไปด้วยกันได้
อ่า
มันมีความหมาย
ผมก็เกาะเกาะน้องไปฮะ
อ่า
หนูเนี่ยแหละเกาะพี่ก้าวไป
เออกับ
มันมีความหมายดีๆยังไงหรือหวานยังไงที่แบบต้องเลือกมาเออ
เลือกจากอะไรเลือกจากความหมายเลือกจากความเพลงรักอะไรอย่างงี้
<laughs> มันก็เป็นเพลงรักหมดเลยครับผมก็มันก็เป็นความหมายที่ลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ แอบแอบด้วยอะไรอย่างงี้
แอบอะไรอ่ะ
แอบอะไร
อะไร
แอบ แอบอันนั้นแหละฮะ
อันนี้เป็นเพลงที่ร้องให้เองกันฟังหรือร้องให้แฟนคลับฟังคะเนี่ย
ทั้งสองค่ะ
แอบแอบอะนะ
แอบแอบ อ่า
ร้องให้ตัวเองฟังครับ
เอออ่ะกับกับคอนเซ็ปต์
อ่า
Let's go Let's Party จะสนุกสนานยังไงบ้างคอนเซ็ปต์นี้
ก็สนุกสนานแน่นอนฮะก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่ตอนไปซ้อมเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วก็ขามันสั่นเพราะว่าบรรยากาศมันใกล้ชิดกันมาก ใช่ฮะ
คิดยังไงคิดยังไง
ชิดกันแบบว่าแทบจะหายใจรดต้นคอกับพี่ๆแฟนๆได้เลย
นึกไม่ออกนึกไม่ออกทำให้ดูหน่อย
ดีมาก
ครับผม
อ่ะแล้วอะไรอีกอะไรอีก
นอกจากเพลงแล้วมีอะไรอีกที่จะให้กับแฟนๆได้อีก
ก็มีเกมเนาะ
จริงๆเราจริงๆเรามี
ให้ให้สมกับที่เขากดบัตรหมดภายในเวลาเก้านาทีอ่ะ
ก็มีเกมแล้วก็เราจะทำกิจกรรมเกมเป็นแบบว่าแจกของที่ระลึกครับผม ใช่ก็แฟนๆผู้โชคดีก็จะได้ของที่ระลึกจากเรากลับบ้านไปด้วยนอกจากความสนุก
เล่นเกมแบบใกล้ชิดกับแฟนๆเลยไหม
ใช่
ก็จะมีเอ่อเล่นเกมใกล้ชิดกับแฟนๆ
มีแบ่งทีมขึ้นมาสู้กันด้วยแบ่งทีมผมกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเรากล้าเอาชนะน้องเหรอ
ผมยอมได้ครับ
นี่
เตรียมตัวแพ้เลยเหรอ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพูดว่ายอมเดี๋ยวเราไปดูบนเวทีดีกว่าว่าเขาจะยอมให้หนูหรือ
พี่พี่สื่อมวลชนเด็กค่ะ
เตรียมตัวแพ้เลยเหรอ
เปล่า
ยอมได้ฮะ
เอ
โอ้
ยอมได้
อ
แข่งแบบแข่งไปงั้นๆอย่างนี้เหรอเน้นเข้าร่วม
จริงๆก็สู้น้องไม่ได้หรอกน้องเก่ง
โอ้โห
มีอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ยังไงอีกไหมคะ
ครับ
มีไหมนอกจากที่เรามายังมีเซอร์ไพรส์ไหม
เป็นเซอร์ไพรส์ที่แอบบอกได้อะอะ
ก็อย่างที่พี่ก้าวบอกเลยค่ะก็จะมีของที่ระลึกให้กับแฟนๆด้วยซึ่งของที่ระลึกตรงเนี้ยจะพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ได้ซื้อมา
ครับ
ฮะ
แต่
แต่เป็นสิ่งที่เราช่วยกันทำ
อื
ใช่เรียกว่าของที่ระลึกนี้ก็จะเป็นนอกจากเป็นสิ่งของที่จะได้เอาไปใช้แล้ว
ม
ตัวของที่ระลึกเนี้ยก็จะเป็นเหมือนคีย์การ์ดเป็นเหมือนการ์ด memory ความทรงจำเก็บไว้ในเหตุการณ์ของ เก้า พี พี Fan Meet สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผม
เอออ่ะใครที่ซื้อบัตรไม่ได้ไม่ทันมี live streaming
ก็ใครที่ซื้อบัตรไม่ทันนะฮะเรามี live streaming เปิดถึงหกโมงเย็นนี้เลยก็สามารถ ไปไปกดตั๋ว live streaming ได้เพื่อเก็บความทรงจำนี้แล้วก็ดูสดไปพร้อมกับพวกเรา
อืม
พวกเราก็จะพยายามส่งถ่ายทอดออกไปให้ถึง ครับ
อืมอ่ะพูดถึงความสำเร็จของคู่เราหน่อยแบบเดินทางมาถึงกันวันนี้มีงาน fan meet มีแฟนๆมากมายเลยเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งเลยนะไม่เคยคาดคิดไม่เคยคาดฝันเลยว่าจะมี ไม่ว่าจะมีแบบงานคู่อะไรต่างๆหลังจากละครจบไปแล้วทั้งงานคู่มีทั้งด้อมคู่มีทั้งแฮชแท็กคู่มีทั้งจนมาถึงแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกเกินเกินเกินคาดมากๆแล้วรู้สึกรู้สึกในลึกๆรู้สึกรู้สึกดีใจมากๆก็จะพยายาม
อืม
ทำงานทุกอย่างตั้งใจทำงานกับทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายกับทำงานคู่อะไรเงี้ยให้ดีที่สุด
อืมพี่พีล่ะ
หนูไม่ค่อยได้คำถามค่ะอะไรนะคะ
บอกว่ารู้สึกไงบ้างที่แบบคู่เราประสบความสำเร็จแบบทำให้ถึงขั้นมี fan meet คู่มีแฟนคลับเยอะ
อ๋อ ก็โห มันเป็นความดีใจแล้วก็เป็นความตื้นตันอยู่ลึกๆในหัวใจว่าเราไม่คิดเลยว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออ มันเป็นเหมือนแฟนคลับก็คือทุกคนอะเห็นเห็นการเติบโตของทั้งพี่ก้าวและหนูตั้งแต่วันแรกของก่อนที่จะเข้ามาแสดงพรชีวันจนระหว่างถ่ายทำจนปิดไปแล้วแล้วก็แแบบต่อเนื่อง continue มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันเป็นความประทับใจของเราทั้งสองคนแบบมากๆแบบเปี่ยมล้นสุดๆในหัวใจเลยแล้วหนูไม่คิดว่า เขาจะให้ความรักเราได้มากขนาดนี้เลยหนูก็อยากส่งทั้งหนูทั้งพี่เก้าก็อยากจะส่งความรักเนี้ยกลับไปให้แฟนๆทุกคนทั้งแฟนเอ่อทั้งคนไทยแล้วก็ inter fan แล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะทั้งในจอ เอ่อเอ้ยเดี๋ยวนะทั้งนอกจอวันนี้
อ่ะ
และในจอค่ะ
ครับ
ตอนนี้ด้อมคู่เราเรียกเราใช้ชื่ออะไรยังเป็นชีวิตอยู่ไหมหรือด้อม
ได้ยัง
ก็มีทั้ง
ฟ้าหรือ
ก็มีทั้งด้อมฟ้าที่มาจากละครชีวีนก็มาจากเนี่ยแหละฮะละครเหมือนกันแล้วก็มีเก้าพีพีอะไร
ค่ะ
อืม
ครับผมก็ติดแท็กกันแบบเยอะมากๆเลยฮะ
อืมเราจะมีชื่อ
อยาก
official ไหม
เออชื่อ official
มี official เลยเหรอ
เออ
เชียว
รวมเป็นหนึ่งเดียวเลย
ก็คงเป็นชีวีนครับผมที่เขาใช้ official กันก็คงเป็นชีวีน
อ่า อืม
ผลงานต่อไปที่เราอยากจะมีคู่กัน
มีหรือยัง
ผลงานต่อไปตอนนี้ละครยังไม่มีค่ะเข้าได้นะคะ
มี
แต่ภาพยนตร์ระทึกขวัญมีแล้ว
<laughs> พี่
อ่
ฮะ
ใช่ค่ะ
า
ภาพยนตร์เป็นไงถึงไหนยังไงแล้วนะ
ใช่ ก็ตอนนี้รออยู่ในขั้นโปรโมทครับผม
ตอนนี้
อืม
โปรโมทก็ถ่ายทำเสร็จไปแล้วเหลือแค่ขั้นตอนโปรโมทแล้วก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์
อยากเล่นบทบาทแบบไหนด้วยกันอีกสำหรับคู่เรา
อยากแบบไหนอะพีพี
อยากแบบสู้กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ยอมกัน
สู้กันบ้างเหรอ
คู่กัดอย่างนี้เหรอ
แบบไม่ชอบหน้ากันมาก่อนเนี่ย
ขิงก็ราค่ะก็แรงอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้เหรอไม่ชอบหน้ากันอ่ะ
<laughs>
นักข่าวชมยังไงคะ
อ่ะ
พี่พีไม่เกิดพี่ชม
ก็อาจจะเป็นแนวนี้แหละฮะก็แบบว่าเปิดมาแบบ อาจไม่ชอบหน้ากันมาก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยมาแบบ ไม่ชอบกันไปอีกตอนหลังก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยว
เออ
แบบศัตรูที่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ feel แบบลิ้นกับฟันค่ะ
ก็ลองดูครับลองดู
อ่ะเขินแล้ว
ก้าวเริ่มมือเขี่ยแล้วนะเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขินเขินแล้วอย่าซนลูกเขินแล้วอย่าซนเขินแล้วอย่า
ไม่ช่องไม่ตรงไงก็แบบ
เอ อ
เดี๋ยวมันล้มลูก
ใช่ครับ
พี่
เรายอมมาเห็นหน้าประตูแล้ว
โอ้อาจจะเป็นหนูก็ได้ที่แพ้ ใครจะไปรู
เออ
้
อย่ามองอย่างนั้น
อาพีพีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ลงเครื่องเมื่อไหร่คะ
ลงเครื่องเมื่อคืนเลยค่ะ ก็เอาอากาศจากญี่ปุ่นมาฝากทุกคนค่ะแล้วก็ไปวัดมาด้วยก็เอาบุญมาฝากพี่ก้าวด้วย
อุ้ย
แล้วก็เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกคนค่ะ
นอกจาก
แฟนๆทุกคน
นอกจากบุญแล้วมีของมาฝากพี่ก้าวไหมคะ
<laughs> มีค่ะมีของมาฝากพี่ก้าวให้ไปแล้วค่ะ
ให้ยังให้ยัง อะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
พี่กล้าบอก บังคับ
ผมบอกแล้วพวกพี่อะตลก
เราขำเลย
งั้นตลกรอเลยแล้วกัน
คือถ้าบอกหนูเขินมากเลยอ่ะ
บอกเลยแฟนๆอยากรู้
ให้บอกไหม
บอกได้
เขารู้กันทั่วโลกแล้วนะตอนนี้
เขารู้แล้วเพราะว่าลูกแอนลงไปเรียบร้อยแล้วมั้งคะ
ก็เป็นแมสครับผม
ทำไมอ่ะ
แมสหน้ากากอะนะ
ใช่หน้ากากอนามัยฮะ
ทำไมมันเป็นเป็นพิเศษยังไง
แล้วก็เป็นโปรตีนบาร์
โปรตีนบาร์อ๋อ
ใช่สองแท่ง แล้วก็ มีอะไรอีกนะอีก
ยาหยอด
น้ำตา
อันหนึ่ง
ตาที่หยอดตา
เดียว
น้ำตาเทียมครับผมใช่เป็นแบบว่า
น้ำตาเทียม
ตอนนั้นขอน้องใช้แล้วเห็นน้องบอกน้องก็น่าจะจำว่าผมชอบใช้ชอบขอน้องใช้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยซื้อมาฝาก
อันนี้ของฝากหรือของอุปโภคบริโภคคะ
อะไร อ่ะพี่พีเล่าที่มาสิลูก
โอ้ คือที่คือหนูอะรู้สึกว่า
เอาเอาเอา
พี่ก้าวอะ
นักข่าวยังไม่ขำแล้วขำเองอะ
คือหนูรู้สึกว่าพี่ก้าวอะเขาไปญี่ปุ่นบ่อยอยู่แล้วเขาไปไปบ่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีทุกอย่างค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมหมดแล้วมีทุกอย่างแล้ว
ไม่นะไม่นะ พี่ก็อยากได้หลายอย่างอยู่นะเวลาพี่ไปพี่ก็ไม่ได้ซื้อกลับมาหมดทุกอย่าง
หนู อ๋อหนูก็ไม่รู้ไงเดี๋ยวถ้ารอบหน้าหนูไปหนูจะซื้อมาให้ถ้าพี่ก้าวอยากได้อะไร
แซว แมสสีขาวนะรอบหน้า
โอเคค่ะ
อ่ะ อ่ะทำไมทำไมทำไมเป็นแมส
ที่เป็นแมสเพราะว่าคือหนูรู้สึกว่ามันได้ใช้งานจริงเวลามาซ้อมหรือมาอะไรหนูก็จะเห็นพี่ก้าวใส่แมสคือถ้าเขาไม่ใส่แมสสีดำก็จะเป็นแมสสีเทาหรือแมสสีขาวอะไรเงี้ย
แล้วเราซื้ออะไรสีอะไรมา
หนูซื้อสีเทามาให้
กี่ชิ้นนะ
กี่ชิ้นกี่ชิ้น
อะไร
ชิ้นเดียว
ให้ใช้ให้ใช้นานเท่าไหร่คะ
ให้ใช้หรือให้เก็บ
ในในในเขาเรียกอะไรในร้านสะดวกซื้อ
อย่าแกล้งน้องพอแล้ว
ในร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นวันนั้นที่หนูไปอ่ะมัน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 มีอยู่แค่อันเดียวแล้วหนูว่าไปทำงานไงคะหนูไม่ได้ไปเที่ยวทำให้เวลามันมี
ไม่ต้องบอกพี่เขา
อ๋อ
จำกัด ใช่
เจอเจออะไรก็หยิบ
ยังอุตส่าห์นึกถึงแม่คุณ
ถ้ามีเวลาเหลือผมอาจจะได้สักแพ็คหนึ่ง
อ๋อ
เออเออ
เนี่ยหนูเขินมากเลยนะเนี่ยที่บอกไปว่าของฝากคืออะไร
เป็นไรนะ
เขิน
มีมีแมสมี
แมส
แล้วก็มีน้ำตาเทียมเพราะว่าวันนั้นเขาใช้แล้วเขาบอกว่าแบบเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบอ๋อโอเคยี่ห้อนี้อะไรแบบนี้แล้วก็
น้ำยา เทียม
ช่างจดจำเนาะ
อ่ะโปรตีนบาร์โปรตีนบาร์
โปรตีนบาร์คือมันเริ่มมาจากที่หนูสุ่มสุ่มซื้อกินแล้วมันอร่อยมากค่ะแล้วหนูก็เลยอีกวันหนึ่งอ่ะหนูก็เลยไปซื้อมาแล้วมันทั้งหมดมันเหลือแค่แปดอันน่ะในร้านนั้นน่ะหนูก็เลยแบบเหมามาหมดเลยแต่ว่า
พี่ก้าวแย่ง
แต่ให้เขาสอง
หนู
ให้เกียรติ
อัน
ให้พี่เขาสองอัน
ที่เหลือล่ะคะ
อาจจะเป็นเลขมงคลไงคะสองอันน่ะ ก็เลยแล้วแล้วอันอันอื่นก็หนูก็กินไปอีกสองอัน เพราะมันอร่อยมาก
เดี๋ยวพี่แฟนมีเสร็จแล้วพี่แกะกินเลยเพิ่มพลังงาน
โอเคขอบคุณค่ะ
เออเฮ้ยต้องกินก่อนนะ
แล้วแมสผมก็แกะใช้เลย
เออ
ตอนกลับบ้านไง
พี่พี่เอามาให้ที่นี่หรือว่าให้ก่อน
แล้วเดี๋ยวพี่ใช้เสร็จพี่ซักใช้ต่อ
ให้ที่นี่เลยค่ะ แต่ต้องซักมือนะแล้วถ้าปั่นพังหมดเลย
อ่ะฟังฟังที่เขาเล่าแล้วซึ้งไหมคะ
ครับผม ซึ้งอะจริงๆเป็นอะไรก็ได้แค่แซวน้องเล่นเฉยๆให้อะไรมาก็ดีใจไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แบบจะไปขอน้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วเห็นน้องไปเที่ยวก็อยากน้องเที่ยวเต็มที่ครับ
จริงๆเขาชวนไหม
หืม
จริงๆเขาชวนเราไปด้วยไหม
ไม่ชวน
ไปทำงานใช่ไหม
ไม่หนูไปทำงานใช่
น้องไปทำงานครับน้องไปทำงาน ไปดูแลเด็กๆครับ
<laughs>
แต่สักทริปมาสองคน
หืม
อะไรนะ
จัดไปเที่ยวด้วยกันสักทริปไหม
ก็ถ้าพี่พี่จ่ายค่าตั๋วให้ ให้หนูกับพี่เก้า หนูก็พร้อมไปค่ะ
ใช่ครับ กำลังสร้างตัวอยู่ครับก็ อะไรประหยัดได้ครับ
ไปอ่ะ
อะไรนะคะเที่ยวไทยก็ได้เหมือนกันหมดค่ะเที่ยวไทยเที่ยวต่างประเทศได้หมดเลย
ครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมีอะไรจะบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนยังไงไหมคะ
ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับฝากถ่ายรูปพี่ก้าวตอนไม่หลับตาด้วยนะ
ทำไมต้องหลับตาเหรอ
สื่อไหนบอกมาเลยฟ้อง
ใช่ ไม่แต่พี่ๆทุกคนถ่ายรูปผมสวยมากๆพี่ผู้จัดการผมไปแชร์แล้วผมไปดูตลอด แล้วเขาพี่ๆเขาก็แท็กมาให้ผมก็ถ่ายสวยมากๆจริงๆหน้านี้เนียนกริบ
อ๋อ
จะหลับตา
Welcome to Star Society.